ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดนะครับของ TikTok นะครับสำหรับคนที่มียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับ ยอดคนดู live stream น้อยก็สามารถเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนั้นตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMM-TS นะสำหรับการเข้ามาก็ง่ายๆเลยนะครับก็สามารถ search ไปว่า KMM-TS นะครับเดี๋ยวจะคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยผลการวางลิงก์ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะนี่เขาจะเราลงชื่อผู้ใช้นะคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อผู้ใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ ยังไม่มีรหัสสมาชิกก็สามารถกดไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสมัครใช้งานนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะแล้วก็อีเมลนะชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะครับต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านตัวนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็เลยอย่าลืมนะติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะอัตโนมัตินะแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับส่วนคนที่จะสมัครใช้ใน Google ก็สามารถกดสมัครใช้งานโดยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะครับ ทำการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านในการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้ใน Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะ ก็กดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะนี่เป็นหน้าคำซื้อใหม่นะก็จะมีหลายฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้ตรงนี้เลยจะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับ SEO ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะตรงนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้เลยจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้หลายหมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับจะมีหลายหมวดหมู่เลยนะให้เราเลือกนะตรงนี้ผมจะเลือกที่หมวดหมู่ TikTok เพิ่มคนดู live stream สดตรงนี้นะครับไอ้3ตรงนี้นะกดเลือกไปเลยนะ จากนั้นจะมีบริการตรงนี้ให้เราได้ใช้หลายบริการตรงนี้เลยก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะตรงนี้ไปเลือกที่อันแรกเลยนะตรงนี้นะผมก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันนะครับก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจเลยถือว่าเป็นคำอธิบายหรือว่ารายละเอียดในการใช้บริการนะก็อ่านก่อนใช้งานได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ก็คือไปลิงก์ของไลฟ์สดมาเลยนะก็ copy ลิงก์ไลฟ์สดข้างบนมาเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่การที่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะตัวนี้ผมก็สัก100ก็ใส่100เข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ เป็นการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะตัวนี้แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อนะครับของคุณผู้ชมได้นะก็เข้าไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลย นะครับจะมี ID นะครับแล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนั่นเองส่วนตัวนี้จะเป็น ลิงก์ที่ใส่เข้ามานะก็สามารถคลิกเข้าไปนะเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่า นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสถานะของไซต์บอกเราอยู่ว่ากำลังดำเนินการนั่นเองนะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็จะดำเนินการให้กับเราตามเวลาที่เราเลือกไว้นะครับตัวนี้ ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะผมจะแนะนำเมนูต่างๆเว็บไซต์ต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงิน ก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางตรงนี้เลยนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับยอดเงินไม่เพียงพอหรือว่าเพิ่งสมัครใช้งานหรือว่าตัวนี้แล้วมียอดเงินเลยก็สามารถเติมเงินได้เลยนะจะมีหลายช่องทางให้เราเลือกนะครับก็จะมีช่องทางสแกน QR Code นะโอนเงินเนี่ยสลิปนะครับแล้วก็ชิวเพย์นะก็สามารถ ชิวเพย์ตัวนี้จะมีหลายช่องทางตัวนี้ให้เราเลือกนะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตตัวนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินนะครับ US ดอลลาร์หรือบิตคอยน์ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สวัสดิการนะครับขั้นตอนการดำเนินการก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามคำแนะนำด้านล่างตัวนี้ไปเลย นะครับแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างนะก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ต่อมาตรงนี้จะเป็นประวัติการเติมเงินด้านขวามือตัวนี้ครับจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นแล้วว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่นะครับตัวนี้ ต่อมาถ้าจะเป็นเมนูบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับค้นหาบริการไหนไม่เจอนะ หรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็ได้เลยนะจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไปแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไปแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาเพื่อ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับตัวด้านล่างนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาเพื่ออ่านรายละเอียดตัวนี้เพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลย Play Store กับ App Store นั่นเองนะก็สามารถเลือกดาวน์โหลดเลยนะครับ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่ติดต่อแอดมินนะมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้เลยนะครับก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตัวนี้นะครับก็จะมีคอร์สติดต่อแอดมินนะตัวนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อได้เลยนะถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น95แล้วนะจากเดิมอยู่ที่1หรือ0เองนะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น95แล้วนะถือว่าเพิ่มขึ้นมาไวมากๆเลยนะครับอีกนิดเดียวก็จะคือเพิ่มขึ้นมาครบแล้วนะตัวนี้เป็น96แล้วนะตอนนี้เห็นไหม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะจะได้มา search หายุ่งยากนะครับส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ